กราบสวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราตัดแต่งอีกรอบหนึ่งค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวแมปฆาตกรที่เองสร้างมาเองไงฮะ นี่ค่ะก็คือจุดล็อบบี้เองฮะก็มีกฎอะไรอย่างนี้แหละ ก็เข้าไป นี่ไป ว่าไปในมิเกมขอสนุก นี่ค่ะนี่คือกดเพื่อกลับไปล็อบบี้กดเพื่อกลับไปล็อบบี้นั่นเองฮะโอเคมา นี่ค่ะก็จะแบบใส่ TP แหละทับ TP ตามปกติเลย นี่คือทางออกของแอดมินนะ โอเค เอาไปทาง ต้องไปทางนู้นเองคะนี่ค่ะก็แบบลืมจำทางไม่ก็เลย mark ไว้ฮะคือที่เป็นกระจกนั่นแหละคือทางกลับนะคะ ขอใช้กลับแป๊บนะ3 4เยี่ยม อ้า ขอโทษ ไม่น่าเลยไม่น่าใส่เลย ก็ชุดเกราะนะคะก็จะแบบมีการใส่อัปเดตใหม่นั่นเองนะคะสมมติเราถอดชุดเกราะใช่ไหม กดค้างกึ๊บ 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 เราไปดูทำมันจะใส่ให้อัตโนมัติเลยนั่นเองมันเป็นข้อที่เจ๋งมากๆไหนตรงไหน ตรงนี้ 1 1 2 3วางกึ๊บโอเค รีเพเตอร์ 1 2 3 1 2 3โอเค จึ๊บ8ใช่ไหม7 9นี่อะไร10 9 8 7 7มา ก็ดูใส่วงจรนั่นแหละ โอเคมา โอเค เราก็ใส่ add all นะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นนะคะ อ่าฮะ โอเค โอเคไก่มาเริ่มกันเลย10 9 8เดี๋ยว4มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ5นี่ค่ะเห็นไหม ไม่เป็นไรอ่ะ ก็ช่างมันนะคะ ก็ เพื่อความเรียนรู้และเข้าใจค่ะเดี๋ยวจะมาลองก็จะแบบบอกเลยครับว่าวิธีการใส่ชุดเกราะมันเปลี่ยนไปอ่ะ มาเราทับ game mode กัน ทับ game mode 0นี่ค่ะมาสังเกตการใส่ชุดเกราะกันนะคะ นี่ค่ะ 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 โอเคค่ะ นี่ค่ะก็วิธีการใส่ชุดเกราะบางคนก็รู้แล้วบางคนอาจยังไม่รู้นะคะ ก็นี่เพิ่งสังเกตจึงเห็นในคอมมันแบบคลิกขวาใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำไมในนี้เหมือนเหมือนมากเลยก็เขาก็ อัปเดตมาเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้คืออะไรคะ คือการให้ธนูนั่นเองอะ โอเค อันนี้คืออะไร TP เมื่อเกมเริ่มก็จะ PP ไปนั่นเอง TP ไปพูดผิดโทษโทษ โอเค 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 ก็มีแค่นี้แหละค่ะ อันนี้คือกดเมื่อเกมจบ คิวทุกคน ให้ดาบฆาตกร อันนี้เอา command block อิอิ บางคนสงสัยนะคะว่า การใส่มันเป็นไง อันนี้ก็คือแบบลูกธนูก็ใส่ at all ทับ give all at all อันที่ TP ก็ TP ก็ใส่พิกัดของตัวเองไปนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้กดเมื่อเกมจบก็แค่ทับ Q at all อันนี้ก็คือให้ดาบก็คือเปลี่ยนก็ใช้แค่ at all at r เองเพื่อสุ่มนะคะว่าใครจะได้ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ at p นะคะ เพื่อเอา command block ให้เรานั่นเองไม่ใช่ให้ใครหรอก ใครนี่กดเมื่อฆาตกรได้รับชาวบ้านชนะ อันนี้ ผู้ผิดอ่ะ2 1 0เอาทับ Q นั่นเองนะคะแล้วก็ เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมแหละใช้ชื่ออะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะรู้แล้วก็ไม่ต้องบอกอะไรมากนั่นเอง โอ้ยเจ็บคอ นี่เมื่อฆาตกรชนะก็เขียน murder win นั่นเอง มันก็จะไปสองทางเลยนั่นเองไม่รู้เป็นไร นี่ก็คือทับ Q นั่นเองนะคะ ทับ Q โอเคค่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับนี้ อันนี้ game mode นะคะ ไม่เกี่ยว สำหรับนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์จนถึง 10 ไลค์นั่นเองนะคะ เอาแค่ 10 ไลค์ก็พอใจแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วแบบนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เปิดเซิร์ฟไม่ได้นั่นแหละ ก็ต้องแบบ สร้างแบบมี command block ค่ะ ก็สร้างแบบอื่นไปเองนั่นเอง ช่างมันแล้วกันนะ โอเค ปิดคลิป ปิดคลิป ก็คนที่มาดูใหม่อะค่ะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ จำนวนคนก็ยังน้อยอยู่นั่นเอง เดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวก็บางคนก็แบบ อะไรเนี้ย ช่วยบอกแอปตัดต่อให้แบบแอปตัดต่อที่ไม่ใช่ VivaVideo นั่นแหละ เพราะว่า VivaVideo มันขัดข้องนิดนึงนะคะ ช่วยบอกมาหน่อยนะ มีแอปอะไรดีๆก็ช่วยบอกมานิดนึงนะคะ แล้วการทำริงโทนเนี่ยเราก็ทำไม่เป็นนั่นเอง ถ้าแบบใครอะ ที่มี แอปทำริงโทนแบบเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยสอนหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราทำไม่เป็นเหมือนกันนะ เอฟเฟกต์อันนี้เราใส่ไปนะ แต่ว่าเราใช้ VivaVideo ในการใส่นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ดีนิดนึงนะ มันมีข้อเสียที่ว่ามันต้องรอนานนี่แหละ โอเค วับ นี่ไงก็คือทางลับ นี่ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ 3 4 โอเค โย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  ตายซะ เย่ เป็นฆาตกร เย่